เอาละครับคุณผู้ชมครับสองแมตช์เป็นอย่างน้อย ล่าสุดสาวไทยเราสะเทือนฮ่องกงชัชชุอรเซอร์ไพรส์ครับท้ารบญี่ปุ่นมั่นใจแลกเซตกันเดือดแน่ อย่างน้อยๆถึงแม้ว่าจะแพ้แต่เราก็จะเอาเซตจากญี่ปุ่นให้ได้ รวมไปถึงอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับโค้ชออสนะครับที่ทำเอาเวียดนามช็อกกันเลยทีเดียว เพราะมีประกาศอย่างชัดเจนว่าจะส่งชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มพบกับเวียดนามในช่วงปลายเดือนนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศการเดินทางของสาวไทยเราครับมีบรรยากาศที่ดีและก็สดใสกันทุกคน ซึ่งก็น่าจะมีกำลังใจที่ดีมากๆ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นที่เปิดประเด็นชัดเจน ซึ่งมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิม คลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับที่ล่าสุดนั้นก็ออกเดินทางไปที่ประเทศฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสัปดาห์ที่สอง ซึ่งในสัปดาห์นี้ครับมีการคัดเลือกเอาผู้เล่นไปเพียงแค่ สิบหก คนเท่านั้นจากเดิมเนี่ยสัปดาห์แรกเอาไป สิบแปด คน แล้วสัปดาห์นี้เนี่ยโค้ชออสจำใจตัดออก สอง คนเลยทีเดียว ก็ประกอบไปทั้งตัวเซตเนี่ยมีพรพันธ์นัทนิชากนกพรลิโบโรก็มีเปียนุชกัญญารัตน์คำวงนะครับส่วนมิดเดิลบล็อกเนี่ยน่าสนใจนะที่โค้ชออสเอาไป สี่ คนครับก็มีทัดดาวหัตถยาบำรุงสุขวิมลรัตน์และก็กัญญารัตน์ขุนเมือง ส่วนตำแหน่งบีหลังครับก็เป็นพิมพิชยากกรำธนัชชาสุขสด และก็ตำแหน่ง outside hitter เนี่ยเป็นอัจฉราพรของยศชัชออนโมกศรีวาริศราศรีทาเลอร์สศิภาพรจันทวิสุทธ์และก็น้องยูฟ่าดลพร ส่วนตำแหน่งเจ้าหน้าที่ทีมครับมีการเปลี่ยนหนึ่งคนนะเอาโค้ชสมชายเนี่ยเหมือนจะมาแทนกัปตันกิฟวิลวันที่ก่อนหน้านี้เดินทางไปร่วมกับทีมด้วยแต่ก็เหมือนไปคุมน้องๆชุดยูสิบเก้าปีชุดเยาวชนหรือเปล่านะครับที่เดินทางไปที่ประเทศเกาหลี ก็เลยโยกสับเปลี่ยนทีมงานสตาฟของไทยเรา โดยหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจะเซอร์ไพรส์ที่สุดและก็แฟนๆชาวไทยอยากเห็นมากที่สุดกับการลงสนามเจอกับญี่ปุ่นหรือว่าสัปดาห์ที่สองนั้น ก็คงหนีไม่พ้นชัชชุอรโมกศรีแหละครับที่สัปดาห์แรกยังไม่ได้โชว์ความโดดเด่นยังไม่ได้โชว์ความร้อนแรงเนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บที่ต้องพักฟื้นอยู่ และสัปดาห์ที่สองนี้ก็ดูเหมือนชัชชุอรเองจะเริ่มตบทำแต้มได้จะเริ่มกระโดดฟาดแบบหนักๆได้ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เหมือนกันก่อนที่จะเจอกับญี่ปุ่นแมตช์แรกในสัปดาห์ที่สองนะครับชัชชุอรเองก็บอกว่าแมตช์แรกที่เราจะเจอกับญี่ปุ่นนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่หนักมากๆนะครับเพราะสนามแรกที่ผ่านมาเนี่ยญี่ปุ่นยังไม่แพ้ใครเลยและก็ยังไม่เสียเซตให้ใครเลย ซึ่งเจ้าตัวมองว่ามันก็เป็นความท้าทายสำหรับทีมไทยของเราและคิดว่าการเจอกับไทยเรานี่แหละอาจจะต้องเสียเซตเป็นครั้งแรกใน วี เอ็น แอล ปีนี้ แม่ชัชชุอรเนี่ยส่งสารท้ารบและก็มั่นใจเลยครับว่าสาวไทยเรา ถ้าเกิดไม่ชนะเนี่ยเอาตรงๆการชนะมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องคิดไปอีก step หนึ่งแต่ step แรกที่เราต้องทำให้ได้เนี่ยก็คือได้เซตจากญี่ปุ่น ที่สาวไทยเรากันทุกคนในนามทีมชาติเนี่ยก็หวังแบบนี้เหมือนกันนะครับส่วนแมตช์ที่เจอกับบัลแกเรียและก็เช็กเกียนั้นชัชชุอรเองก็มองนะครับว่าเราต้องศึกษาเขามาเป็นพิเศษอยู่แล้ว เพราะว่า ยังไม่เคยเจอกับเราเลยและเราก็ไม่เคยเจอเขาเหมือนกันก็เลยต้องศึกษาให้ดีครับซึ่งในตัวของบุ๋มบิ๋มก็มั่นใจว่าเมื่อเวลาเช็กเกียกับบัลแกเรียเจอเราเนี่ยก็ต้องมีปั่นป่วนกันบ้างและก็ฝากแฟนชาวไทยครับให้กำลังใจสาวไทยทุกคนกันด้วยกับสนามที่สองที่ประเทศฮ่องกงส่วนฝากฝั่งของโค้ชออสและก็กัปตันทีมอัชราพรคงยศนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเหมือนกันซึ่งโค้ชออสเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าการฟื้นฟูร่างกายของสาวไทยเราและก็การซ้อมเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆสำหรับสัปดาห์ที่สองนี้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของแก้ไขข้อบกพร่องทั้งรับเสิร์ฟรับตบและก็การรุกกลับซึ่งก็ยังมีการปรับแผนให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นด้วยความหลากหลายมีลูกเล่นมากขึ้นและจัดสมดุลในแต่ละตำแหน่งด้วยพร้อมกับศึกษาคู่แข่งอย่างละเอียดโดยเฉพาะกับทีมชาติญี่ปุ่นนั้นที่โค้ชบอกว่าแข็งแกร่งมากและมีรูปแบบที่มีการเล่นชัดเจนและก็พละกำลังสูงมากๆและก็ยังมองว่าการเอาชนะญี่ปุ่นนั้นมันยากมากนะครับแต่ก็เป็นโอกาสสำคัญที่ทีมไทยของเราจะได้ทดสอบตัวเองด้วยส่วนอิตาลีเองก็เป็นทีมที่แข็งมากเช่นเดียวกันครับต้องบริหารพลังนักกีฬาให้ดีที่สุดส่วนเช็กเกียกับบัลแกเรียเป็นทีมที่พัฒนาเร็วนะครับเล่นเร็วมีเกมรุกดุดันแต่สิ่งที่น่าชื่นใจและก็หายห่วงเกี่ยวกับสาวไทยเราก็คือโค้ชออสเนี่ยออกมาบอกว่ากำลังใจของทีมดีมากในตอนนี้นะครับและการตัดสินใจส่งรายชื่อสิบหกคนสำหรับสนามนี้เนี่ยบางคนก็จะเอาไว้เตรียมพร้อมไปแข่งขันที่เวียดนามในช่วงปลายเดือนโอ้โหงานนี้เวียดนามไส้แตกแน่นอนครับ <laughs> เพราะว่าโค้ชออสจะแบ่งจากทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยไปเล่นกับเวียดนามนะครับแน่นอนว่าก็ต้องมีดาวรุ่งอยู่แล้วแหละอย่างน้องกัญญารัตน์คำวงและก็น้องกัญญารัตน์ขุนเมืองเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งชุดผู้เล่นที่ไปสยบห้าวเวียดนามซึ่งเดี๋ยวยังไงเรามาฟังบทสัมภาษณ์เต็มของโค้ชออสและก็กัปตันทีมอย่างอัชราพรคงยศที่พูดถึงก่อนเกมเราจะเล่นสนามที่สองในเนชั่นลีก
ก็เป็นไปด้วยดีนะครับจาก จาก week ที่แล้วแล้วเรากลับมาได้ทำ Recovery ฟื้นฟูร่างกายนักกีฬาที่บางคนที่บาดเจ็บนะครับแล้วก็บางคนที่เจ็บป่วยก็รักษานะร่างกายตอนนี้ก็เมื่อวานนี้สุดท้ายที่เราฝึกซ้อมก็ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะการบาดเจ็บไม่ได้มีมากมายนะครับในส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือ การแก้ไขข้อบกพร่องนะเราก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของการรับเสิร์ฟการรับตบหรือว่าการลุกกลับนะเราก็ทำได้ดีขึ้นรวมทั้งเราได้ maintenance ในเรื่องของ strength นะเรื่องของ ร่างกายที่เราทำมาดีอยู่แล้วนะครับความแข็งแรงความเร็วความคล่องตัวเนี่ย นักกีฬาส่วนใหญ่ก็มีสมรรถภาพทางกายที่ดีนะครับเราก็เตรียมตัวในด้านร่างกายที่จะไต่เพดานไปจนถึงชิงแชมป์โลกนะครับอันนี้เรากำลังอยู่ใน process ของมันอยู่แต่ในส่วนของ วี เอ็น แอล เนี่ย ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่เราจะเตรียมร่างกายของเรานะครับ ในส่วนของเทคนิคใน individual เทคนิคแต่ละคนเนี่ยก็ทุกคนก็ตั้งใจในในการฝึกซ้อมที่จะพัฒนาเทคนิค ของของการเล่นแต่ละคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเเราโฟกัสในในช่วง ห้าหก วันที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการเสิร์ฟรับเสิร์ฟเราก็มีความเข้มข้นในเรื่องของการฝึกซ้อมเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็การรับตบพอสมควรการเล่นระบบเป็นทีมนะครับที่จะ ปรับปรุงข้อผิดพลาดนะครับเราเราก็พยายามที่จะทำแล้วก็ก็ทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วการบริหารตัวผู้เล่นเราได้ ทำให้ตำแหน่งในการเล่นต่างๆเนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็มีความสมดุลมากขึ้นจากจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในส่วนของ game plan ที่เราวางแผนที่จะเล่นกับทีมต่างๆเราก็ได้ใช้เวลา หกเจ็ด วันเนี่ยครับอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับโดยเราศึกษาคู่แข่งขันของเราในทุกทีมนะครับอย่างทีมญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากหลังจากที่เราดูสถิติการเล่นแล้วเนี่ยนอกจากเขาจะไม่เสียเซตให้ใครแล้วเนี่ย การเล่นของทีมญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่น่าน่าชื่นชมแล้วก็น่าศึกษานะครับเพราะว่าเขามีรูปร่างใกล้เคียงกับเราแต่ว่าความแน่นอนในการเล่นแล้วก็พลังในการเล่นเนี่ยมีค่อนข้างจะดีมากแล้วก็ผู้เล่นใหม่ๆของทีมญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีมากก็ชื่นชมด้วยนะครับไม่ง่ายครับที่เราจะเล่นกับทีมญี่ปุ่นที่จะเอาชนะญี่ปุ่นได้ในแต่ละแต้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากเราแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่เราได้โอกาสในการที่เราจะเล่นได้แข่งขันกับทีม ชั้นนำทีมดีๆของโลกอย่างทีมญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยของ วี เอ็น แอล ไม่ได้เสียเซตให้ใครเลยอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วเราก็พยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้ให้ตามแผนของเรานะครับพยายามที่จะทำให้เกิดความสำเร็จให้ได้ ในส่วนของ game plan ที่จะเล่นกับอิตาลีเราก็วางแผนไว้แล้วนะครับว่า ทีมอิตาลีเนี่ยมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรบ้างในการในการแข่งขันที่ผ่านมานะครับเราคงจะต้องบริหารตัวผู้เล่นอย่างดีที่สุดแล้วก็พยายามที่จะให้นักกีฬาของเราเนี่ยได้แสดงศักยภาพที่ดีที่สุดก็อิตาลีก็เป็นทีมเบอร์หนึ่งของโลกนะครับเราก็ทราบดีอยู่แล้วแล้วก็ นักกีฬาทุกคนของทีมอิตาลีเนี่ยก็ มีขีดความสามารถที่สูงมากนะครับซึ่งก็เป็นโชคดีของเราที่เราได้แข่งกับทีมของเขาในในปีนี้นะครับคิดว่าในสองแมตช์แรกเนี่ยในการเรียนรู้ที่จะเอาแต่ละแต้มหรือจะการพยายามที่เอาชนะในแต่ละเซตเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับทีมเรามากนะครับเราก็จะพยายามให้นักกีฬาของเราเนี่ย ทำให้ดีที่สุดอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ ดูเรื่องของการบริหารทีมให้ให้เกิดความ balance ในส่วนของทีมเช็กแล้วก็ ทีมบัลแกเรียเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่ ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในการแข่งขัน week ที่ผ่านมานะครับเขาได้ แสดงศักยภาพในการแข่งขันได้ดีมากนะครับในตำแหน่งผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะ key player เขามา มีการรุกที่รุนแรงมากแล้วก็การเสิร์ฟแล้วก็การสกัดกั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากก็ ก็เป็นทีมสไตล์ยุโรปนะครับซึ่งใน character แล้วก็สไตล์การเล่นของของยุโรปเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกันแต่ว่ามีความแตกต่างกันนิดนึงคือสองทีมเนี่ย มีการเล่นที่เร็วขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ speed บอลเนี่ย ค่อนข้างจะดีซึ่งเดี๋ยวเราคงไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเล่นยังไงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เตรียมฝึกซ้อมที่จะ แข่งขันกับทุกทีมแล้วนะครับแล้วก็ โดยภาพรวมทั้งหมดนักกีฬาทุกคนมีขวัญและกำลังใจดีมากนะครับก็ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมแล้วก็กรรมการบริหารสมาคมทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็สนับสนุนภารกิจของของเรามาโดยตลอดนะ
เราก็มาแก้ไขจุดบกพร่องของเราค่ะ แล้วก็อันไหนที่ของเราดีอยู่เราก็มาทำให้มันดีขึ้น ส่วนร่างกายเราก็ยังต้องทำร่างกายเพื่อที่จะสู้ต่อในสนามสองแล้วก็สนามสามค่ะ
แน่นอนครับสนามนี้เราเจอทีมที่อันดับโลกต่ำกว่าเช็คกับบัลแกเรียเรามองว่าต้องเล่นกับเขายังไงบ้างครับ
หนูมองว่าอย่างเช็คทีมเช็คเองอะค่ะเรายังไม่เคยมีโอกาสได้เจอเขาเลยใน วี เอ็น แอล อย่างเงี้ยค่ะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เจอเขาค่ะแล้วก็เขาเองก็ไม่เคยเจอเราเขาก็อาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ในการเล่นกับเรามากขนาดนั้นหนูมองว่าก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เจอกับทีมเช็คค่ะเราแต่ว่าทีมเราเองก็ต้องรักษาเขาเรียกว่ารูปแบบเกมของของเราให้ดีค่ะเราก็ทำให้มันดีขึ้นค่ะเพื่อที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ในแมตช์นั้นค่ะ
กับสองแมตช์แรกครับเพราะว่าญี่ปุ่นกับอิตาลีเลยยังไงบ้างครับเดียว
ถือเป็นสตาร์ทที่ค่อนข้างหนักเลยค่ะเพราะว่าญี่ปุ่นอย่างปีนี้เองหนูก็มองว่าต่อให้เขาจะมีเด็กใหม่เข้ามาเยอะแต่แต่ก็เป็นทีมที่เขาแข็งแกร่งมากๆค่ะเราต้องเล่นด้วยความละเอียดมากๆจริงๆเพื่อที่ถ้าอยากเราเราอยากชนะเราก็ต้องเล่นด้วยความละเอียดเราก็ต้องมีความดุดันมากพอเลยค่ะที่จะเอาชัยชนะเขาในแมตช์นี้ได้ส่วนแมตช์ต่อไปเจออิตาลีก็เหมือนกันค่ะอิตาลีก็หนักหน่วงเหมือนกันเราเองก็ต้องสู้ให้เต็มที่ค่ะ
กับการเจอญี่ปุ่นครับเพราะว่าจะได้เจอกับซาโตะเพื่อนร่วมทีมคราวนี้ต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เจอเขาในนามทีมชาติค่ะเพราะเขาเป็นคนที่มีฝีมือแล้วก็เป็นคนแบบเป็นเด็กที่เล่นเก่งเลยแหละค่ะหนูก็รู้สึกดีใจที่จะได้เจอเขาหลายๆคนด้วยค่ะเพื่อนหลายๆคนในปีนี้ที่อยู่ทีมเดียวกันแล้วก็ได้มาเจอกันในนามทีมชาติก็อันดับแรกเลยนะคะเราก็อยากจะเก็บชัยชนะให้ได้สักสองแมตช์เป็นอย่างต่ำค่ะส่วนผลกำไรที่เหลือถ้าจะชนะสามชนะสี่ได้ก็จะถือเป็นกำไรเป็นสิ่งที่ดีของทีมเราค่ะค่ะก็สนามสองแล้วนะคะก็ยังอยากให้ทุกคนช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรากันเยอะๆนะคะสนามสองเองเราก็ยังอยากได้กำลังใจจากทุกคนค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนก็ยังอยู่ support พวกเราต่อไปนะคะ
และนี่ก็คืออัปเดตเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับสาวไทยเรากันเกี่ยวกับสาวไทยเราครับหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย